สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2567 นะครับสถานการณ์ของ set นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้บวกมาแรงนะครับ วันนี้เช้านี้ก็บวกไปต่อ 9.57 จุดนะครับอยู่ที่ 1,494.58 จุดนะครับ เป็นสัญญาณอันดีนะครับ ค่อยๆไปที่ 1,500 จุดนะครับ ก็เนื่องจากว่า เมื่อวานราคาพุ่งเพราะว่ากนง.บวก ภาษีขึ้นมา 0.25% นั่นเองนะครับ ก็เป็นแนวโน้มอันดีนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูใน หลายๆตัวนะครับ หุ้นหลายๆตัวที่เป็น แนวโน้มอันดีขึ้นมานะครับ ไปดูก่อนอื่นไปดูตัว NVDR ก่อนนะครับ NVDR ของเมื่อวานนี้ครับ ตอน1ทุ่มนะครับ ก็ออกมาก็จะมีซิรินะครับ ซิริก็บวกขึ้นไป ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ 1.90 นะครับ 1.90 นะครับ หลังจากพุ่งขึ้นมานะครับ ซิริก็ยังคงมี อันดับนะครับเข้ามาใน Most Active Volume นะครับ อันนี้เป็นของ NVDR นะครับ คือนักลงทุนต่างประเทศเข้าเก็งกำไรนะครับ เราต้องจับตาดูให้ดีนะครับ แล้วก็มี Q House นะครับ คือ QH นะครับ เมื่อมี QH จะสังเกตเห็นว่าจะต้องมี SC นะครับ ก็คือ ต้องมี SC ก็คือเป็น เขาเรียกอะไรนะครับ เป็นแนวโน้มเดียวกันนะครับ มี Q House ก็ต้องมี SC นะครับ แล้วก็ถ้ามี BTS ก็ต้องมี เกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ VGI นะครับ VGI นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูใน Most Active Volume ซึ่งเป็น Most Active Volume ภายในประเทศกันนะครับ อันนี้เรามาดูของนักลงทุนต่างประเทศว่าเขาเก็งกำไรอะไรกันบ้างนะครับ มี Q House มี BTS มี SGC แล้วก็มีบ้านปูนะครับ แล้วก็มี LH นะครับ LH ก็มีข่าว ลงทุน เทอร์มินอล 21 ที่ พัทยานะครับ ก็เปิดให้จองที่อะไรก็ไปติดตามดูนะครับ สำหรับ LH นะครับ ก็ให้เตือนให้ท่านให้ได้รับทราบข่าวๆนะครับ ถัดมาเราก็จะไปดูนะครับว่า Most Active Volume นั้น มีตัวใดบ้างของสำหรับวันนี้ที่เราจะต้องเข้าไปดูแล้วก็เก็งกำไรกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว VGI นะครับ VGI นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.26 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 2.94 บาทนะครับ ราคาลงมาย่อลงมาที่เร็วที่ 0.2624 นะครับ 2426 นะครับ 4 เดือนนะ3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ราคาบวกอยู่ที่ 80 89%นะครับหรือ 88%นะครับสำหรับตัว ผลการดำเนินงาน 3 เดือนที่ผ่านมา ส่วน 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 6.52%นะครับ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกอยู่ 3.52%นะครับ sideway up ขึ้นมา ถือว่าเป็นจังหวะอันดีสำหรับ VGI ที่มี BTS เป็นตัว support นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี แล้วก็มี EPS นะครับ มีรายได้สุทธินะครับ ก็จะอยู่ที่ 0.01 สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูแท่งเทียนนะครับ จังหวะของ ราคาของเขาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าเขาเลือกข้างนะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ เมื่อไหร่ที่ Bollinger Band บีบเข้าไปหากันนะครับ Bollinger Band เขาจะอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดนะครับ คือ เราจะต้องนะครับ เรียงลำดับความสำคัญนะครับ เมื่อราคา ผกผันกับเวลานะครับ จะเกิดเป็นกราฟขึ้นมานะครับ และ ราคาจะต้องวิ่งอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดสีเขียว และกรอบ linear regression ต่ำสุดสีแดงนะครับ และเมื่อราคาเข้าไปในจุดต่ำสุดมันจะพุ่งขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ เมื่อถึงจุดสูงสุดโดยอัตโนมัติ มันจะถูกบีบกลับลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะถูกบีบขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติเทรนเช่นนี้เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ตรงนี้มาต่ำสุด นะครับ ก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด ก่อนที่จะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุดสูงสุดเป็นเช่นนี้นะครับ ยก low ทำ new high ไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนที่มันจะไม่เป็น100%จะไม่เป็นคลื่น sine wave 100%นะครับ เพราะว่าแต่ละวันนั้นในการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานั้น มันจะเป็นไปตาม volume ของตัวของเขาเองนะครับ แต่ว่านะครับ ตอนนี้นะครับราคาดูเหมือนว่านะครับ กำลัง sideway ขึ้นไป แล้วก็ จากตรงนี้จะเห็นว่าราคาบ่งบอกว่าราคาจะ sideway up ขึ้นไปก็คือเลือกข้างขาขึ้นนะครับ แล้วก็มีparabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับ คือจุดไข่ปลานะครับ ยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น200วันนะครับ แล้วก็มีvolume เข้านะครับ แล้วก็ RMI MACD ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ RSI sideway up ขึ้นไป OV ก็ sideway up ขึ้นไป ยืนยันสัญญาณยังคงเป็นสัญญาณบวก แล้วก็ทำกำไรขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านก็ลองเก็งกำไรจากปัจจุบันนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 2.94 นะครับ มันจะมีโอกาสขึ้นไปที่สูงสุดของกรอบ Relation ก็คือ 3 บาท 80 สตางค์นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ตัวนี้เราก็ เรียนให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ถัดมา ตัวที่ 2 คือ CCET นะครับ CCET ก็วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.17 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 5 บาทจุด15 สตางค์หรือ 5 บาทหรือ 5.15 บาทนั่นเองนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมา CCET บวกไป8 38%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไปอีก 37%นะครับ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังคงบวกต่อ 30%นะครับ ดูแนวโน้มเช่นนี้เราก็เก็งกำไรได้ว่ายังคงทำกำไรต่อไป PE อยู่ที่ 29.38 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 1.96%แล้วก็มี EPS 0.12 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูแท่งเทียนนะครับ จังหวะของเขายังคง sideway ขึ้นไปนะครับ และยังมีโอกาสเห็นได้ว่าเขาจะ sideway ออกด้านข้างนะครับ และทำไมราคายังคงขึ้นต่อนะครับ ก็ ต้องรอดูผลประกอบการผลการดำเนินงาน F45 ว่า CCET มีผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรนะครับ ราคายังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับ เห็นได้จากนะครับ ตัวนี้นะครับราคายังคง มี parabolic SAR ยืนยันอยู่ด้านล่างนะครับ จุดไข่ปลา แต่ว่า volume ออกเล็กน้อยนะครับ เป็น volume ออกส่วนใหญ่นะครับ มี volume อยู่ที่ 66.48 65.49 million นั่นเองนะครับ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป RSI ยังคงยืนเหนือเส้น overbought ขึ้นไป oversold นะครับ แล้วก็ OV ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนยันว่ายังคงเป็นขาขึ้น แต่ในทางกลับกันต้องตั้ง cut loss นะครับ ท่านนักลงทุนต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่อยากขาดทุนนะครับ เพื่อการจะไม่เป็นชาวดอยนะครับ ถ้าหุ้นยังมีราคาพุ่งขึ้นไปเราก็ปล่อยให้มันขึ้นไป แต่ถ้ามันย่อลงมาสักหนึ่งสักสองขั้น ท่านก็ตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ดุลพินิจของท่านนักลงทุนเองนะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับ KTB นะครับ KTB วันนี้หลุดลงมานะครับ คือกำลังขึ้นไปเป็นอันดับ 2 นะครับ ว่า volume อยู่ที่ 68.91 million แล้วก็ มีราคานะครับ ร่วงลงมาลบ 0.10 สตางค์นะครับ สำหรับ KTB นะครับ เดิมทีเขาก็มี volume หนาแน่นอยู่แล้วนะครับ เช้านี้ก็ร่วงลงมาแล้วครับ อยู่ที่ 21.60 บาทนั่นเองนะครับ เห็นได้จากนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกมา 26% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 4% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกมาอีก 2%นะครับ PE อยู่ที่ 7.86 เท่านะครับ มีอยู่ที่ 4%นะครับ มี EPS 1.59 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มี DPS ที่ 0.87 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เนื่องจากว่าไปดูกราฟกันนะครับ เนื่องจากว่า ราคานะครับจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปตามจังหวะ จะเกาะนะครับเกาะตัว Bollinger Band เส้นด้านบนของ Bollinger Band sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปที่ราคา 20 กว่าบาทนะครับ มีโอกาสที่จะไปที่ 23 24 บาทนะครับ ตอนนี้ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นแม้ว่าราคาย่อตัวนะครับ ราคายังคงเลือกข้างของ Bollinger Band เป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ volume ออกเล็กน้อยนะครับ วันนี้มี volume ออกไปที่ 69.34 million นั่นเอง แต่ว่า MACD ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ RSI ขึ้นมาชน overbought แล้วก็กำลังจะชี้ลงนะครับ แล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway up นะครับ sideway down ขออภัยนะครับ ก็คือ sideway down ราคาก็ร่วงลงมาเล็กน้อย ตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นจังหวะของ การเคลื่อนไปที่สูงสุดของกรอบ linear regression เรียบร้อยนะครับ เคลื่อนที่ขึ้นไปที่จุดสูงสุด พอแตะด้านบนสุดมันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา ก็อาจจะลงมาที่ต่ำ ที่เส้น linear regression ต่ำสุดแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ไปที่จุดสูงสุดที่มันเคยเป็นนะครับ ยังไงสัก KTB ยังคงเข้าใจว่ายังมีโอกาสที่ทำกำไรต่อไป แต่ว่ามันจังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะขาลงนิดหน่อยนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่มันจะเด้งขึ้นไปนะครับ เมื่อเขาลงมาที่จุดต่ำสุดเขาก็จะเด้งขึ้นไปนั่นเอง เราก็ เล่นตามกรอบหรือเล่นตามโมเมนตัมมันเป็นโมเมนตัมขาลงนะครับ เราก็รอ ให้ลงต่ำสุดนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ เป็นนักลงทุนต้องใจเย็นนะครับ ถัดมานะครับตัวที่4นะครับก็คือ TRITN นะครับ TRITN วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.02 สตางค์อยู่ที่ 0.14 บาทนั่นเองนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป ไม่บวกไม่ลบนะครับ 3 เดือนนะครับ ยืนยันว่า1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 7%แล้วก็1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 7%เช่นเดียวกันนะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มีแต่ว่ามี EPS ติดลบอยู่ 0.04 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของราคานะครับ ดูเหมือนว่าราคากำลังจะพุ่งแรงและอัปเดตขึ้นไป upside ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก volume เข้านะครับ วันนี้ volume เข้าอยู่ที่ 54.63 million แล้วก็ MACD ยังคง sideway ขึ้นไป OV sideway ขึ้นไป RSI Sideway ขึ้นไปนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โดยชัดเจน เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้อง มีโอกาสที่จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาจะ sideway ออกด้านข้างเพื่ออะไรครับ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ตอนนี้ มี parabolic SAR มาอยู่ตรงนี้เป็นครั้งแรกเป็นจุดไข่ปลายืนยันว่าเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นต่อไปตินก็จะมีโอกาสทำอะไร sideway ไปด้านข้างนะครับ ก็ค่อยๆ กลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ เพราะนั้นตินก็น่าสนใจนะครับธนาทุนก็ลองเกมแล้วก็ลอง เก็งกำไรดูนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ WHA นะครับ WHA หลังจากที่ ได้การลงเซ็นนะครับ ยืนยันนะครับว่า จะร่วมลงทุนหรือ เซ็นรับทราบ แล้วก็ ให้ Google นะครับ ลงทุน1 million นะครับ1 billion หรือ 36,000 ล้านบาทนะครับ1 billion ดอลลาร์นะครับหรือ 36,000 ล้านนะครับ ลงทุนในประเทศไทยนะครับ เป็นลงทุนทางด้าน cloud นะครับ เป็น Data Center นะครับ ลงทุนในประเทศไทย เพราะว่าดูแล้วแนวโน้มต่างๆ ก็ จะต้องประเทศไทยต้องเป็นจุดศูนย์กึ่งกลางของ ในภูมิภาคนะครับ แต่ว่าเขากลับไป จับมือกับ WHA เพราะว่า WHA มีผู้นำก็คือเป็นมีคุณผู้หญิง เป็นที่เป็นผู้นำของ WHA นะครับ ซึ่งติดตาม การจด จัดตั้งบริษัทนะครับกับ Google นี่นะครับ หลังจากที่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานของ ยุคของคุณลุงตู่นะครับ คุณลุงตู่ ก็คือเขาคุยกันมาตั้งแต่ยุคสมัยของคุณลุงตู่นะครับ คุณผู้หญิงท่านนี้ CEO ท่านนี้ท่านก็เล่าให้ท่านฟังเล่าให้ฟังนะครับ จากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ก็มา ติดต่อกันมาตั้งแต่ช่วงของสมัยนายกตู่แล้วก็ มานายกเศรษฐาก็ พาบินไป เขาเรียกไปเป็นขบวนในการที่จะไปทำเสร็จไปทำธุรกิจนะครับในยุคของคุณเศรษฐา แล้วก็มาสำเร็จในยุคของคุณ ที่เป็นนายกหญิงของไทยนี่นะครับ ที่อายุน้อยที่สุดในโลกนี่นะครับ ก็ยืนยันว่า WHA กำลังทำกำไรขึ้นมาได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น รถจากจีนนะครับ แล้วก็เขาก็ เซ็นสัญญากับ Google นะครับ1 billion ดอลลาร์หรือ 36,000 ล้านนะครับ ก็คือเรื่อง cloud นี่นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านนักลงทุนเห็นชอบแบบนี้นะครับ ราคาของ WHA ก็เลยบวกขึ้นไป 0.10 สตางค์แล้วก็ ราคาบวกอยู่ที่ 5.85 บาทนั่นเองนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 14% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ บวกไป 5% หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 4%นะครับ PE อยู่ที่ 15.10 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.20 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี EPS ที่ 0.18 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS การปันผล เคยปันผลที่ 0.12 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนหรือกราฟของเขาก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ ยืนยันว่าจดนะครับ ก็คือ รับนะครับ ยินยอมให้มีการจัดตั้ง ระบบ Cloud Center ในภูมิภาคในประเทศไทย ซึ่งเป็น ใหญ่ที่สุดนะครับของภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็โดย Google เองนะครับที่จะมาจัดตั้ง เพราะนั้น ดูแนวโน้มแล้วตัว WHA ก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับ WHA Group นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวใดไม่ว่าจะเป็น WHAUP หรือจะเป็น IT อะไรพวกนี้นะครับของ WHA นะครับ เพราะฉะนั้น กรุ๊ปของเขาก็จะยิ่งใหญ่ไปเรื่อยเพราะนั้น ราคาก็จะค่อยแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ WHA นะครับ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า WHA ก็ค่อยเผย รายได้ออกมาเผยแนวโน้มเผยสิ่งที่เขาคิดมาอย่างดีนะครับสำหรับ WHA เราก็บอกไว้เรียบร้อยว่า WHA เป็นแนวโน้มบวกนะครับเป็นจังหวะบวกแล้วก็ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปต่อไป 5 บาทจะไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับ WHA ต่อไปก็จะไป 6 บาท 7 บาทนะครับ ดูจากแนวโน้มการเคลื่อนที่ขึ้นไปของแนวโน้มของราคานะครับ วันนี้ก็อาจจะมีย่อก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับสำหรับ WHA นะครับ ดูแนวโน้มของวันนี้ก็ราคา มี volume ก็เป็น volume ก็ย่อลงเล็กน้อยนะครับ เป็น volume สีแดงคือ volume ขายนะครับราคาอยู่ที่ 58.77 million นะครับแต่ว่า MACD ยังคงชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ แล้วก็ RSI ก็ชี้ขึ้นไปใกล้ Overbought นะครับอยู่ที่ 65 66 นะครับ 67 68 นะครับ ส่วน OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ยืนยันว่าเป็นขาขึ้นด้วย Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นยังไงซะตัว WHA ต่อไปนี้จะต้องทำกำไรขึ้นไป แต่ว่าเราจะยืนยันว่าเป็นขาขึ้นไปที่เท่าไหร่ ต้องดู time frame week นะครับ time frame week เขาบอกว่า โอกาสราคาจะไปที่ 6 บาทนะครับ ของ WHA นะครับสำหรับ time frame week เพราะฉะนั้น ตอนนี้ราคา 5 บาทกว่าๆก็ถือว่า 5 บาท 90 สตางค์ก็ถือว่ากำลังจะ sideway ขึ้นไปที่ 6 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเก็งกำไรต่อไป ถ้านักทุนก็ต้องจับตาดูให้ดีนะครับ ราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปนะครับ ก็เขาจะมาพร้อมกับข่าวดีๆ ต่างๆ นานา แล้วก็ผลการดำเนินงาน F45 ออกมานะครับ ก็รอดูนะครับว่า ผลการดำเนินงานนะครับของ WHA ต้อง ยิ่งจะมีโอกาสแล้วก็ จะมีแต่ข่าวดีๆ เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นเขาให้ ประเทศไทยเป็นฮับเป็นกึ่งกลางของรถ EV ของจีนนะครับที่จะกระจายค้าขายออกไปจากประเทศไทยนะครับ ก็มาตั้ง โรงงานอยู่ใน WHA นะครับ หรือ ที่เป็น ของ เขาเรียกอะไรนะครับของอุตสาหกรรมของ สวนอุตสาหกรรมของ WHA นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการลงทุนทางด้าน Data Center หรือ Cloud นะครับจาก Google นะครับ หลัก การเซ็น งวดนี้ก็ระดับ1ล้าน1 1ล้าน1ล้าน billion นะครับบิตของที่เป็นเงินดอลลาร์นะครับ1ล้าน billion แล้วถ้าเป็นเงินบาทไทยก็ 36,000 ล้านกว่าๆนะครับ ก็ฟังพิจารณาดูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย WHA กำลัง โตโตวันโตคืนนะครับถ้าเกิดท่านต้องการความยั่งยืนก็คือต้องเลือก ลงทุนกับ WHA นะครับท่านก็เลือกจังหวะดีๆแล้วกันนะครับว่าเขากำลัง sideway ขึ้นหรือกำลังจะย่อตัวลงอีกรอบหนึ่งก็ดูจังหวะของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคาให้ดีนะครับจากที่เราบอกท่านให้ดีว่าจากที่เรา training ให้กับท่านนะครับท่านก็ลองนำเทคนิคต่างๆลองไปวาง ไปดูทิศทางของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านนักลงทุนนะครับก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพนะครับก็ไว้พบกันในเสาร์อาทิตย์นะครับที่จะบอก ในที่เป็นเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ก็เอาไว้จับตาดูนะครับแต่ว่าที่เราบอกไปแล้วว่าตัว Rabbit นะครับจะดีจะอะไรก็ลองดูนะครับตัว Rabbit นะครับเดี๋ยวไปดู Rabbit กันนิดนึงนะครับ Rabbit ว่าเวลาเขาจะขึ้นเขาจะขึ้นไปยังไงเมื่อไหร่นะครับ ดู Rabbit ก่อนนะครับ Rabbit นะครับ Rabbit จังหวะของเขาจะพุ่งขึ้นเมื่อไหร่นะครับก็รออีก2วัน2วันนะครับกำลังจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เขาเลือกข้างขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ จะค่อยๆ sideway มาด้านข้างนี้นะครับจะมา เริ่มขึ้นตรงที่กรอบ linear regression ด้านล่างแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ติดตามดูนะครับถ้านักลงทุนอย่าเพิ่ง เชื่อเราแต่ว่าขอให้ติดตามดูทิศทางแล้วก็ราคาจะวิ่งขึ้นไม่วิ่งขึ้นก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.